พี่ครับ ทางนี้ครับพี่ทางนี้ครับ <laughs> ขอคุยด้วยได้ไหมครับแป๊บหนึ่งครับพี่ ขอคุยแป๊บหนึ่งครับ ได้ไหมครับ อ๋อโอเคได้นะครับ อ๋อครับครับถามอะไรนิดนึงพี่ มีคนสงสัยครับ พี่จำผมได้ไหมเนี่ยจำผมได้ไหม อ๋อจำได้นะ ถามแป๊บหนึ่งเออพอดีมีคนสงสัยอ๋ออ๋ออ๋อแป๊บแป๊บโอเคเขาบอกว่าแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวขอเกาเขาคันจำผมได้ใช่ไหม อ๋อจำได้โอเคอ่ะเกาให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมถามอ่ะพี่หันมานิดนึงได้ไหมเดี๋ยวผมถามตรงนี้เลยอ่ะขี้เกียจรอแล้วผมจะรีบไปหันมาแป๊บนึงครับอ๋อโอเคมีคนถามว่า พี่พูดได้จริงไหมครับ วันนั้นที่ได้ยินเสียงนี่เสียงพี่จริงไหม ใช่เสียงพี่ไหม ตอบผมให้หน่อยเลยใช่เสียงพี่ไหมครับวันนั้น อ๋อใช่เสียงพี่เองใช่ไหมครับที่พูดวันนั้นสรุปพี่พูดได้ใช่ไหมครับ พูดได้เนาะอ๋อได้โอเค ฮะ อ๋อง่วงนอนขอนอนเหรอครับอ๋อโอเคโอเคไม่กวนละงั้นอ่ะ ตามสบายนะครับพี่ขอบคุณมากครับ